น้ำตาแห่งความประทับใจ พ่อหลวงทรงอยู่เฝ้าคุณทองแดงป่วยทั้งคืน ข้อมูลจาก นิวสนุก ดอท คอม นักศึกษาคณะสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โพสต์บนเฟซบุ๊ก status ความประทับใจในครั้งหนึ่งเคยรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งพาคุณทองแดงมารักษาที่โรงพยาบาลสัตว์เป็นการส่วนพระองค์ เรื่องน้ำตาแห่งความประทับใจในชีวิตที่เป็นนิสิตสัตวแพทย์มีหลายครั้งที่ในหลวงเสด็จมาที่โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อยู่บ่อยๆ อย่างเช่น เสด็จมาทรงเปิดสระสุวรรณชาติ หรือเสด็จมาดูอาการสุนัขทรงเลี้ยงเป็นการส่วนพระองค์เป็นต้น แต่ทุกครั้งผมก็พลาดโอกาสที่จะได้เข้าเฝ้าทุกครั้ง จนเมื่อถึงปีหก ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของการเรียนและขึ้นฝึกที่โรงพยาบาลสัตว์ มีข่าวว่าในหลวงจะเสด็จและจะทรงพาคุณทองแดงมาเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์เป็นการส่วนพระองค์ ข่าวนั้นก็ได้แพร่สะพัดภายในคณะ มีการจัดเตรียมอย่างเรียบง่ายที่สุด ถ้าเป็นคนนอกแทบจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าจะมีเจ้านายเสด็จมา ทางทีมหมออาจารย์ที่จะถวายงานก็ต่างเตรียมความพร้อมซึ่งแน่นอนผมก็เฝ้ารอให้ถึงวันนั้น ค่ำวันนั้นก็มาถึง ผมนั่งรอชั้นหนึ่งตึกโรงพยาบาลสัตว์กับเพื่อนๆอาจารย์พนักงานโรงพยาบาลสัตว์และเจ้าของสุนัขที่นำมารักษาและเพิ่งทราบข่าววันนั้น ผมนั่งใกล้ลิฟต์ที่จะเสด็จขึ้นไป แต่ก็ไม่ได้นั่งหน้าสุด ผมนั่งรออยู่เป็นชั่วโมง อากาศก็อบอ้าวท้องร้องหิวข้าว แต่พอมองบรรยากาศรอบๆก็ไม่มีใครบ่น ทุกคนต่างยิ้มแย้ม และเฝ้ารอเวลานั้นรวมทั้งผมด้วย และเมื่อองครักษ์บอกเราว่าในหลวงเสด็จแล้ว ภาพที่เห็นคือในหลวงทรงจูงคุณทองแดงพร้อมด้วยพระราชินีและสมเด็จพระเทพ การจะได้เข้าเฝ้าฝ่าพระบาทก็ยากแล้ว แต่นี่เสด็จมาพร้อมกันถึงสามพระองค์ ทำให้ใจผมเต้นระรัวไม่ได้จังหวะ แล้วทั้งสามพระองค์และคุณทองแดงก็เสด็จพระราชดำเนินใกล้เข้ามาถึงตรงลิฟต์ที่ผมนั่ง ผมทำตัวไม่ถูก หัวใจเต้นแรงขึ้นกว่าเดิม ผมได้แต่ก้มหมอบงึกงึกหูอื้อ และได้ยินแต่เสียงทรงพระเจริญ นั่นคือครั้งแรกในชีวิตก็ว่าได้ และทั้งสามพระองค์และคุณทองแดงก็ประทับลิฟต์ขึ้นไปชั้นสามโรงพยาบาลสัตว์เพื่อนำคุณทองแดงเข้ารับการรักษา ตามหมายกำหนดการ ในหลวงจะเสด็จกลับที่ประทับวังสวนจิตพระราชวังดุสิต ระหว่างที่ทำการผ่าตัดรักษาคุณทองแดงแล้วค่อยเสด็จกลับมาเพื่อมารับคุณทองแดงในเช้าวันรุ่งขึ้น แต่พระองค์ทรงเปลี่ยนพระทัยและประทับเฝ้าคุณทองแดงตลอดทั้งคืน และติดตามการรักษาจนถึงรุ่งเช้า ซึ่งแน่นอน ผมก็เปลี่ยนแผนจากเดิมที่จะกลับบ้านกลับนั่งรอใต้ถุนคณะ และอยากให้ถึงเช้าวันรุ่งขึ้นไวๆ เพื่อจะได้เฝ้าเฝ้าส่งเสด็จ เวลาผ่านไปช้ามาก ใครจะรู้ว่าที่โรงเรียนสัตวแพทย์แห่งนี้ จะมีพระเจ้าแผ่นดินที่เป็นศูนย์รวมจิตใจประทับอยู่ด้านบนอาคาร เกือบแปดโมง อาจารย์ให้นิสิตตั้งแถวตามทางเสด็จพระราชดำเนิน วันนั้นมีนิสิตไม่กี่คนที่อยู่แถวนั้น ผมจึงได้ยืนกับเพื่อนๆเป็นแถวหน้ากระดานโดยไม่ต้องมีใครมาบดบังทางเสด็จพระราชดำเนิน หลังจากยืนรอไม่นาน สิ่งที่เห็นก็คือในหลวงทรงเข็นรถคุณทองแดงเสด็จลงจากตึกด้วยพระองค์เอง เพราะคุณทองแดงเพิ่งฟื้นจากการรักษายังไม่สามารถเดินเองได้ ซึ่งจริงๆแล้วพระองค์จะทรงให้ราชองครักษ์เข็นรถคุณทองแดงก็ได้ แต่พระองค์กลับต้องการประคองสุนัขที่พระองค์ทรงรักสุดพระทัยด้วยพระองค์เอง พระองค์เสด็จพระราชดำเนินลงมาตามลาดพระบาทอย่างช้าๆ ไปจนถึงรถยนต์พระที่นั่ง เป็นครั้งแรกในชีวิตผม ที่ได้เห็นพระองค์ใกล้ขนาดนั้นเพียงไม่กี่เมตร ใกล้มากจนผมเห็นพระองค์ทรงแย้มพระสวน และสายพระเนตรที่ทรงห่วงคุณทองแดงมากขนาดไหน เป็นสายพระเนตรของชายธรรมดาคนหนึ่งที่รักสุนัขมาก และดีใจเมื่อเห็นสุนัขที่ตนรักปลอดภัยจากการผ่าตัดรักษา แล้วน้ำตาผมก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ได้ยินแต่เสียงว่าทรงพระเจริญ ผมร้องไห้ไม่หยุดทั้งๆที่ยืนอยู่ จนรถยนต์พระที่นั่งลับสายตาผมไป ผมไม่รู้ว่าทำไมตอนนั้นผมถึงร้องไห้ เป็นความรู้สึกที่บอกไม่ได้ แต่ผมรู้แค่ว่าผมเป็นคนไทย ผมจึงร้องไห้ และเชื่อว่าหลายคนก็คงร้องไห้เช่นกัน ถ้าเป็นผมในวันนั้น ภาพความประทับใจวันนั้นยังฝังลึกในความทรงจำหลายๆคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น เช่นเดียวกับผม จากเหตุการณ์นั้น ทำให้ผมประจักษ์แล้วว่า พระองค์เป็นพระราชาที่ไม่ต้องการพิธีการต้อนรับใดๆ พระราชาที่มีชีวิตเรียบง่าย พระราชาที่ประทับได้แม้ห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆบนอาคารโรงพยาบาลสัตว์ พระราชาที่ทรงมีเมตตากับสัตว์น้อยใหญ่ พระราชาที่ทรงรักสัตว์เลี้ยงอย่างสุดพระทัย และหากแต่ทรงต้องการให้คุณทองแดงหายดีและแข็งแรงในเร็ววันเท่านั้นเอง ผมภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทยในแผ่นดินรัชกาลที่เก้า และภูมิใจยิ่งกว่าที่ได้เรียนที่คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะที่ได้ถวายงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาท ไม่เพียงแต่ในหลวงเท่านั้น หากแต่ราชวงศ์ทุกพระองค์อีกด้วย ขอให้กำลังใจถึงทีมบุคลากรสัตวแพทย์ สัตวแพทย์คณาจารย์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทุกท่านที่ได้ถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทตลอดมาจนถึงทุกวันนี้ และจะยังคงรับใช้ต่อไป ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป ดิกล่าวโดยกระหม่อมขอเดชะ สัตวแพทย์ของพระราชา สัตวแพทย์เกษตรศาสตร์แพทย์ของประชาชน สเตตัส สัตวแพทย์ ปลอ ผมเคยโพสต์เรื่องราวนี้ตอนวันเฉลิมพระชนมพรรษาเมื่อสามปีที่แล้ว แต่ถึงตอนนี้เห็นว่าเป็นเวลาอันสมควรแก่การรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เลยอยากขอแชร์เรื่องราวความทรงจำดีๆจากประสบการณ์ตรงนี้ ที่จะยังคงตราตรึงอยู่ตลอดไปไม่มีวันเสื่อมสลาย